โอ้ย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 ตายอีกแล้วโทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ยไม่ได้ดั่งใจเลยโอ้ย โอ้ยใจเย็นๆลูกรักดูพี่โมสิพี่เขาใช้โทรศัพท์มาเป็นสิบสิบปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย ไม่เอาหนูอยากได้เครื่องใหม่หนูจะเอา iPhone สิบสาม งั้นเอา iPhone ห้าของแม่ไปใช้ก็ได้ลูกถึงจะดูเก่าแต่ก็เก่านะแม่ได้ผัวมาหลายคนเพราะเครื่องนี้แล้ว โทรศัพท์อะไรนะแม่โบราณใครเขาใช้กันรุ่นนี้หนูจะเอารุ่นใหม่จะเอารุ่นใหม่ โอ้ยพังไหมเนี่ยใจเย็นๆก่อนสิลูกรัก มีอะไรนะครับแม่ โอ้โมมาพอดีเลยแม่ฝากซ่อมโทรศัพท์หน่อยแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนน้องแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่จะรีบหาเงินมาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้น้องโหพังหมดเลยน้องรักนี่เกเป็นบ้าอะไรเนี่ยขว้างโทรศัพท์ทิ้งทำไม ก็หนูอยากได้เครื่องใหม่อะถ้าหนูไม่โยนทิ้งให้มันพังแม่ก็ไม่ซื้อเครื่องใหม่ให้หรอก นี่แกรู้ไหมกว่าจะหาเงินซื้อโทรศัพท์ได้แต่ละเครื่องอะแม่ต้องเหนื่อยขนาดไหน จริงเหรอพี่โม งั้นพี่โมก็ไปช่วยแม่ทำงานสิจะได้มีเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้หนูไวๆแกนี่มันไม่มีสำนึกเลยจริงๆไหนงั้นเอาโทรศัพท์เครื่องเก่ามาสิเดี๋ยวพี่จะเสกเครื่องใหม่ให้แกดู ทำได้จริงเหรออย่าโกหกหนูนะ คอยดูให้ดีนะน้องรักโอมงึมงำกำน้ำแต่ธรณีแยกแผ่นดินสลาย ว้าว ไปซื้อเครื่องใหม่เอาชาติหน้าแล้วกันน้องรักรับรองแกได้รุ่นใหม่แน่ ดูนี่สิลูกรักแม่หาเงินซื้อไอโฟนสิบสามมาได้แล้วลูก น้องไม่อยากได้เครื่องใหม่แล้วครับแม่ผมอัปเกรดเครื่องเก่าให้เร็วแรงถูกใจดูสิครับแม่น้องดีใจจนนอนหลับไปแล้วครับ จริงเหรอลูกงั้นโมเอาแม่ให้ iPhone สิบสามแกไปใช้ ให้จริงเหรอครับแม่ขอบคุณครับเออเออเอองั้นแม่ไปก่อนนะ เพราะแกเลยพี่เลยได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ขอบคุณมากนะน้องรัก